ห้า ห้า
ถูกต้อง
สิรินภานางปานี
แน่ ดูนี่มันเป็นเสนี่ได้เลย
โอ้เสรีเมนแมนอยู่ครับ อ่านบอก เขียนบัตร
กำนันท่านรองนายกเบิ่งในแม่กับเบิ่งลูกพี่เลย กำนันบอกอยู่หันว่านั่นรองนายกนั่น
ขออนุญาตครับขออนุญาต อยากแก้ไขนิดนึงนะครับบั้งไฟ
เสียงไงวะ
ล้านรอสักครู่นะครับ
เส้นไหน
เวลาถ่ายนะครับเด้อ มีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงนะครับกัน กันท่านรัฐมนตรีขึ้นมา แต่ท่านผู้แจ้งชื่อนะครับเนาะ
ครับขออนุญาตแจ้งเวลาบั้งไฟแสนฐานจุดที่สามหมายเลขเก้าจากค่ายพิกุลทองของคุณ วีรชาติภักดีนะครับสามร้อยแปดสิบวินาที
เส้นไหนเส้นไหน
ฐานจุดที่สี่หมายเลขสิบจากค่าย สากลการช่างของนายของคุณทองคำหาย นะครับ
ฐานที่สามนี่ท่านผู้กองของไทยคือมารับผิดชอบ
ฐานที่สามยังว่างนะครับเออไอ้เอ้ยเทเวลาหลายๆบังเอาขึ้น
เส้น
เอาขึ้นเลยด้วยความเคารพ
ไม่ใช่นะครับฐานที่สามในตัวหลักค่ายค่ายที่รักอยู่แล้วนะครับผู้กองเกิน
โอ้ เออคือเอาขึ้นพระท่าน อาจารย์มา เอาขึ้นเลยเด้อ
โอ้เข้าใจเข้าใจครับ
โอ้ ด้วยความเคารพนะพันหัวหน้าใหญ่วะ เดี๋ยวนี้ไปร่วมพ้น
โอ้
ค่ายเทพราแปลว่าไปสิบล้านมานะครับ
โอ้ ฐานที่สามนี่เป็นไฟเป็นบั้งไฟ
มาขึ้นมา
ทุกค่าย นำเข้าทุกค่ายสามารถจุดได้ ปล่อยลายมาเป็นกลาง เออเป็นกลางนี่ไม่ถูกขาด้วยค่ายที่ฐานที่สามนี่
ดึงไปดึงไป
เออมีสิรินภามีสากลมีอรไทย
ทำพี่ทำพี่โอ้ย
ลูกเจ้าพ่อเมืองแสนมีวัยรุ่นพนมไพร นะครับเอาเด้อเด้อป้าป้าเด้อ
ขออนุญาตครับท่านอาจารย์ท่านกำนันว่าให้อ่านไม่เลยพะนะเพิ่นสิว่าเขาอ่านหนังสือบอกนางปัสนี
เอ้ย
คุณวัฒน์ชัยคุณพะนะอันนี้คือคำถูกต้องกำนันว่าเด่นผมบ่ได้ว่า
เปลี่ยน
คือน้ำผมนี่นายเสรี ลูกโสนจิตนะครับ
เดี๋ยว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 
ข้อมูลผมที่ปล่อยอยู่ฐานที่สี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
สิรินภาของไฟแสนนะครับ เป็นอย่างที่หลายสื่อเบอร์เดียวเลย เออ จะเอาจะเอาตามไหนจะเอาตามท่านผู้กองหรือจะเอาตามกองบริการ
เอาตามท่าน ท่าน อยู่ ใน
ขออนุญาตครับขออนุญาตนะครับ ให้ความสนใจสนใจไปที่ฐานจุดที่ห้านะครับฐานจุดที่ห้า นะครับอ่าก็ล็อกไว้นะครับเด้อฐานที่
ปัญหาอยู่ในฐานที่ห้านั่น
จำไม่ได้ติดเสียวะ เอ๊ะ
นี่แม่แถวนี่แม่ผู้กินก็แค่ใหญ่ๆนี่แม่นั่งร่วมกันหน่อยนี่แม่
อัน ไอ้
มันบ่เห็นแล้วพามันขาด
ด้วยด้วยความเคารพคุณแม่กำลังถ่ายทอดสดอยู่นั่น
เออ
เพิ่นว่ามันบังเพิ่นนะด้วยด้วยความเคารพเด้
เดี๋ยวความเคารพ
ออย่าบังกันทีเด้อ ครับ ขอบพระคุณหลายๆเด้อเออ
ให้มันอยู่ทั้งใต้ไหนบังไหนบังเจ้าของเลย
เออนั่นแหละด้วยความเคารพแต่ว่าอยู่หลังผมก็เป็นหยังมาละ
เออ เออ
คนเนี่ย อยู่หลังผมออกไปที่กันมาละ
โอเคครับฐานจุดที่ห้าพร้อมนะครับพร้อมยัง โอเคครับธงเขียวที่ฐานจุดที่ห้านะครับให้ความสนใจไปที่ฐานจุดที่ห้าเป็นบั้งไฟแสนของคุณปฐมพรศรีนีทีมงานเทพพนมเป็นผู้สร้างสรรค์สามสองหนึ่งไป
จงรีบ
ขอ ขอทบทวน ต้องไปสิบล้านนะครับต้องไปสิบล้านถ้าช่างบั้งไฟที่เวลาไปรวมตัวกันย้ายมาก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ให้รอท่านรัฐมนตรีก่อนนะครับเอาไปหลักสิบก้อนไหนบ้าง
เข้าไปใจ
ขออนุญาตท่าน
ตัวไหนหางหัวเอาอ่ะ
ผู้ในการ
ขออนุญาตอธิบายนิดนึงครับ
แล้วแล้วถ้าท่านที่ว่าได้
ขออนุญาต
เพราะว่าท่านรัฐมนตรีเป็นมาท่านเดินทางมา
เพื่อความเข้าใจตรงกันนะครับกับท่านนะครับ
เออ
เพราะสิบล้านมาเคลื่อนที่มาได้เลยแต่ว่ายังยังไม่ขึ้นสู่ฐาน
เอามาว่างไว้ก่อนถูกต้องว่า
เข้าใจตรงกันนะครับ
ขออนุญาตขออนุญาตแจ้งเวลาบั้งไฟแสนฐานจุดที่ห้า หมายเลขหนึ่งนะครับจากค่ายเทพนมของคุณกฤษณากำหอมนะครับ เวลาครับ สี่ร้อยสามวินาที ฐานจุดที่หนึ่งหมายเลขห้าสิบสองจากค่ายเทพยาของคุณเวชภาในเวลา
ได้ไปได้ไป
สามร้อยยี่สิบห้าฐานจุดที่สองหมายเลข
ตรงไป
หกสิบสาม
เข้าไป
จากค่ายบั้งไฟเบิกฟ้าเป็นบั้งไฟห้าหมื่นนะครับ ฐานจุดที่สองของคุณยุทธนา
เข้าไป
สองร้อยสิบวินาที
เอาลงมาขละสูงสู
อยู่ที่ฐานที่สี่นะครับฐานที่สี่ยังไม่มีความพร้อม
งสี่ร้อย
เออเพราะว่า แม่นบ่ท่านผู้กอง
ไปหมูไป
ขออนุญาตท่านอาจารย์ครับ
ครับผม
ท่านอาจารย์ธนงนะครับ
ครับผม
ยังไม่พร้อมนะครับ
ตรงไป
เป็นยังไงฐานที่สี่เฮา
ขออนุญาตนิดนึง ขอเจ้าหน้าที่เทศบาลนะครับเอาเก้าอี้ไปบนเวทีด้วยนะครับตัวที่ สายจังหวัดเรามีเยอะอยู่นะครับเก้าอี้แดงนะครับเชิญที่บนเวทีด้วยนะครับ
พ่อไป ฮะ ว่า
ความพร้อมนะครับอยู่ที่ฐานที่สี่ ฐานที่สาม
ฐานที่ฐานที่สาม เข้าสู่ฐานที่สี่ครับด้วยความเคารพ
ตรงไป
ใช่นะครับ ฐานห้าฐานห้าด้วยเด้อ
ฐานห้ากำลังถึงอยู่เอาถึงถึงถึงให้มันแล้วสักก่อนเอา ล็อกคอสักก่อน
ไป
ฐานที่สี่พร้อมนะครับฐานที่สี่ ฐานที่สามยังไม่ได้ลบ
ฮะ
เอา
ว้ายลงดูนะ
ครูธนงนะครับ คุณครูธนง
ครับผมขอบคุณมากครับที่รู้จัก เอาละฐานที่สามลบไปจะน้อยได้พอ ฐานที่ห้าถึงแล้วมันได้นี่ ลบไปได้เสียสีแดงเสียสีฟ้า เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง
ฐานไหน
ฐานที่สี่ยกธงเขียวแล้วนะครับผมจะปล่อยแล้วบัดนี้ ลำดับต่อไปเราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่สี่ หมายเลขห้า ห้า ของคุณเสรีกุศลจิต ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมฤสิรินภาสร้างสรรค์สามสองหนึ่งไป ศิรินภาของป๋ารวมเนาะ บ้านเจโด
บันโดบันโดบันโด ลงกันเด้อมาตลอด
แล้วคุณผู้ ผู้แดง
คุณครูธนงนะครับขออนุญาตครับ แก้แก้ไขนะครับเมื่อกี้เขามายืนยันเป็นปัสนี
ของคุณปัสนีบอก
ครับผม
โอ้ยอยู่นี่เป็นเอนี่
เออนั่นแหละไป ผู้เขียนคนละคนบ่สนุกมา
โอ้แม่